เฮ้ยเว้ยขายไอเตรียมหมวกเลี้ยวขอบคุณมากเลยเลยกบพีโอก็เกี้ยงเลยไม่เหลือกระติกอ้วกก็หมวกนะเย็กเปียกหมาไล่กระติกหวดหมดเลยกระติกก็ไม่เหลือกลับบ้านเฮ้ยอากาศร้อนมากเลยเหลียวว่าขอตัวนะอาบน้ำแป๊บเดียวหาน้ำเล่นก่อนนะรอแป๊บเดียวเหลียวมา ไอ้ไม่ไหวเฮ้ยมาแต่ร้องเชียบหายเลย ร้องร้องแบบนี้แล้วว่าต้องขออนุญาตไปเล่นน้ำทะเลก่อนนะแปลงร่างแป๊บเดียว เอาไหม โอเคแปลงร่างแป๊บเดียวนะโอ้ยร้องอยากไปเล่นน้ำทะเลไล่น้ำเย็นเย็นสาดน้ำว่ายน้ำหน่อย ไอ้เหี้ย ว้าว เสียงเสียงมากเลย ยังไงครับ โอ้พอได้ไหมเฮ้ยหรือก็ต้องดูตรงนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย อากาศร้อนทำงานก็เหนื่อยเดี๋ยวถอดรองเท้าแป๊บเดียว เหนื่อยมากเลยขายตั้งแต่เช้าร่างกายไม่ค่อยต้องการอ่าต้องการความแข็งแรงเดี๋ยวว่าเติมพลังแป๊บเดียว ไอ้ย นี่รสชาติส้มเตียงอะไรวะรสชาติเปียกๆนี่เฉาๆเลยเฮ้ย ไปเล่นน้ำก่อนนะ โอ้ เย็นๆนี่ก็ขอบคุณเลยนะสาวไว้นะต้องขอบคุณเลยอภินังธนาการจากอีซัวซัวมินิสมัยเลยส่งแป๊บเดียวง่ายๆสบายใจ แต่น้ำนี้ก็มูลค่าแปดแสนกว่าบาทนะ ก็ต่อเขาได้เหลือสามหมื่นไม่แล้วแทงส้มเตียงอะไรนี่มาผลิตอันนี้ร้อยยางแม็กสามร้อยกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาท เลี้ยงน้ำก่อนนะ สุดยอดมากเลยเฮ้ย เร็ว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 อะไรก็ถูกวะ โอเคโอ้เร็ว เออ เสียแม่ก็ต้องการความสวักนะ เฮ้ยมีน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวส้มเตียงแล้วใบมะขาม เอาเลยนะ ชีวิตต้องการความสดชื่นไหมคะ โอเคไหม น่ารักนะอย่าลืมนะอากาศร้อนๆมาเลี้ยงก็ต้องทำตัวให้สดชื่นร่างกายแข็งแรงอย่าไล่ไปเครียดกับมังนะยิ้มแย้มฟังสวยๆแบบนี้เว้ยมีความสุขมากไหมพอแล้วนะโอ้ไอเขาไอ้ยิงไปพอแล้ว